จะถึงคราวมันก็ เอาไม่อยู่แล้วลูกเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอหลบได้หลบซะลูกอย่าไปยุ่งกับเขาทางโลกเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะ เขาไป เดินขบวนกันนั่นน่ะ เอาไป นี่น่ะเขาออกมาด่าพระอยู่นั่นน่ะ พระก็ไปชูสามนิ้วกับเขานั่น <laughs> โอ้ย มันไม่ใช่ของธรรมะเพศนะเจ้าเล็ก
นางเอกหลบนานแล้ว
น่าเกลียด
ต่อไปนี้
มันเป็นบ้าเขาอย่างนั้นน่ะ มันเป็นบ้ากันเลยนะลูกในพระเรานี่ไม่ใช่ว่าน้อยๆรูปนะลูกนั่นเขาออกมาด่าเห็นไหมล่ะไอ้หัวรถมาทำไมเขาว่างี้นะเห็นไหมล่ะมันน่าเกลียดไหมล่ะ เอาพ่อแม่ครูผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ทำไมจะไม่ไปดูล่ะลูกนั่นใช่ไหมล่ะ ว่าไปตรวจสอบที่แล้วก็ไป เอาเขาออกมาที่มันไม่ใช่วิสัยของพระนั่นน่ะนะ เงื่อมอยู่นั่นนะเดี๋ยวนี้นะ อยู่นั่นแหละ ไปชูสามนิ้วกับเขาอยู่เดี๋ยวนี้นะเขาก็เลย มีการด่าไอ้โลนมายุ่งอะไรเขาว่างี้นะ น่าเกลียดไหมล่ะแม่ฟังนะมันก็เตือนไหมล่ะพวกเรานั่น ไม่ใช่ว่าเรานี่ไปประมาทคนนั้นคนนี้นะแต่เรานี่เอามรรคเอาผลออกนั่นเอาธรรมวินัยออก ถูกครูบาอาจารย์มาตักเตือนเราแล้วว่าห้ามทำอย่างนี้อีกว่างี้ไอ้พวกไปเฮี้ยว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 ทางโลกเขาเนี่ยทำไมก็จึงไม่ไปตักเตือนเขาล่ะ นั่นหรือว่าพวกเดียวกันหรือว่าพวกพอกัน เนี่ยมันก็กระเทือนใจพ่อนะลูกนะ มันไม่ใช่วิสัยของพระของสมณะลูกนั่น มันเป็นวิสัยของทางโลกเขา เขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขาสิ เราเป็นพระเป็นสมณะเป็นร่มโพร่มใจให้เขาสิไปหาเรื่องหาเราทำไมถ้าชอบอย่างนั้นก็ศึกษาเราเพศออกไปซะที่ ไม่มีใครว่าอะไรนี่อันนี้มันพุทธศาสนานะลูกเป็นสถานที่ที่สงบร่มเย็นนะลูกนะ พระนี่ผู้บวชมาเพื่อละทางโลกถ้าละทางโลกไม่ได้ก็ศึกษาลาเพศไปสิลูกใครจะว่าอะไร จะไปหาอยู่หากิน เอาสร้างบาปหาให้ตัวเองหรือทำให้พุทธศาสนาเสื่อมทำไม มันก็เตือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอกแต่เรานี่เอาธรรมวินัยออกเอามรรคเอาผลออกถูกครูบาอาจารย์มาตักเตือน ว่าผิดทางอย่าทำอีก แต่ไปเฮี้ยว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  ไปเล่นการเมืองนี่ไม่ผิดทางมันไม่ใช่วิสัยของพระแต่มันเป็นอย่างนี้ไปได้แล้วเหรอ นั่น นี่แหละครับว่าถิ่นกาขาวถิ่นกาขาวถิ่นกาขาวแบบไหนลูกเข้าใจนะ ถิ่นกาขาวนี่แบบไหน นี่ถิ่นกาขาวเดี๋ยวนี้นะ กาขาวแบบไหน กาดำ คือสิ่งที่สกปรกโสโครกสิ่งที่เป็นบาปอกุศลบอกว่าเป็นของถูกต้อง เป็นของขาวก็เหมือนแกะดำนี่แหละ เนี่ยลองพิจารณาดูที่ลูกนี่กาขาวก็เหมือนกัน ถิ่นกาขาวนี่ครูบาอาจารย์ทำนายไว้เขาก็บอกว่าถิ่นกาขาว แต่มาพิจารณาดูมันไม่ใช่ที่ แม่พิจารณานั่น ถิ่นกาขาวอ๋อคนชั่วนี่ถูกต้องหมด เห็นไหม คนดีนี่ผิดหมด นั่น คนทำชั่วได้ดี คนทำดีก็เป็นผู้ผิด เนี่ย คนทำชั่วอยู่ได้สบายพระชั่วดูอยู่ได้สบายพระดีเป็นผู้ผิด นั่น ทางโลกบอกว่าถิ่นกาขาวคือเอาความชั่ว ตัวนั้นเป็นความดีของเขา คนชั่วอยู่ได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้พระชั่วอยู่ได้เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ผู้ดียกไว้นะอันนี้พูดเฉพาะคำทำนายว่าถิ่นกาขาว เราเห็นแล้วมันก็กระเทือนใจนะลูกนะ เหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวกับเขานั่น ไปยุ่งกับเขาทำไมเรื่องทางโลกเขาอะ ไม่ใช่เรื่องของพระของสมณะนะลูกนะ มันไม่มีเลยนี่ ถ้าจะพูดถึงพระวินัยผิดไหมผิดที่คำว่าไม่สมควรเป็นผิดทั้งนั้นนั่น มันไม่ใช่วิสัยของพระของสมณะนะมันเป็นวิสัยของพวกเปรตพวกผีนั่นในเพศของพระเหลืองเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายฆราวาสญาติโยมเขาก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่ขอให้ลูกเข้าใจด้วยนะอันนี้มันน่าเกลียดไม่ใช่อะไรหรอก นี่ว่าแต่เฉพาะว่าเขานี่เราก็ไม่ได้ว่านะเราก็ไม่ตักเตือนตีเตียนใครนะแต่นี่มาซัดเราที่ พอเราเอามรรคเอาผลเอาธรรมเอาวินัยเอาเรื่องพุทธศาสนาออกกลับเป็นผู้ผิดนี่ที่มันเลยก็เทือนใจเราเนี่ยนะ แต่นั้นไปเหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวก็ไม่เห็นว่าอะไรกัน หรือพอกัน เราก็คิดของเรางั้น มันน่าเกลียดไม่ใช่อะไรหรอกลูก นั่นเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องมรรคเรื่องผลนี่ไม่อยู่ในหัวจิตหัวใจเลยกลับเป็นกาดำ ลูกเข้าใจไหมตอนนี้นะ ผู้ที่ไม่มีธรรมไม่มีวินัยเป็นเปรตเป็นผีในเพศของพระเหลืองเป็นพระเหลืองห่มหมากลุ่มนั้นกลับเป็นกาขาว ถูกยกย่องว่าเป็นหงส์ หงส์ขาวซะด้วยซ้ำ แต่ผู้ที่เป็นหงส์ขาวแท้กลับถูกป้ายสีให้เป็นสีดำ ลูกเข้าใจไหม นี่เดี๋ยวก็ว่าถิ่นกาขาวถิ่นกาขาวฟังตอนแรกไม่ได้คิดถึงไกลขนาดนั้นลูกนะเราฟังตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้คงจะเจริญรุ่งเรืองนะ คนชั่วกลายเป็นคนดีหมดจึงเรียกว่าถิ่นกาขาว แต่มาพิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อยจนถึงครูบาอาจารย์มาตักเตือนเราจึงทราบไงอ๋อนี่เหรอถิ่นกาขาว นั่น กาดำ กาดำไปทาสีให้เป็นกาขาวทำนองนั้น ถ้าจะพูดถึงนี่สมมุติ แต่ว่าส่วนมากมันไม่ได้เป็นลักษณะสมมุติที่หยาบอย่างนั้นคือคนดี เป็นคนชั่ว คนที่ถูกต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมรู้บุญรู้บาปพวกนี้เป็นคนชั่วจึงเปรียบเสมือนพวกกาดำนั่นคนเลวๆซ้ำๆโกงกินบ้านเมืองพระเลวๆซ้ำๆปฏิบัติทำลายพุทธศาสนา คนในบ้านในเมืองแตกแยกสามัคคีไม่มีที่ต่ำที่สูง ไม่มีเบื้องสูงเบื้องต่ำไม่มีพ่อไม่มีแม่ กลับถูกยกย่องให้เป็นพวกกาขาวอ๋อถิ่นกาขาว นี่เห็นไหมลูกนั่นแปลได้ไหมเอานึกถึงตอนของเราโอ้เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ คือใครจะคิดมาหลวงปู่ไหมก็แล้วแต่นะนี่เราคิดของเราอย่างนั้น นี่เราจะเรียกว่าฝูงหงทองห้อมล้อมอีกา นะ ฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา พระผู้บวชใหม่ พอมีศีลมีธรรมอยู่บ้าง รู้บุญรู้บาป นะพระผู้เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่พุทธเจ้าบัญญัติไว้นะที่ว่า พระสุบินิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น พระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเปรียบเสมือนกา ฝูงหงส์ทองที่ห้อมล้อมอีกานั่นก็คือพระผู้บวชใหม่ผู้รู้จักบุญรู้จักบาป เป็นลักษณะฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกานี่ พุทธเจ้าบัญญัติไว้ถ้าพูดถึงว่าในตำราอย่าเชื่อเรื่องตำรา แต่ก็มาพิจารณาดูตอนนี้คำทำนายของครูบาอาจารย์ว่าปีนี้ยุคนี้เป็นยุคถิ่นกาขาว แล้วก็ยุคศรีวิไล พอมันนึกถึงตองอ๋อศรีวิไลเฉพาะคนชั่วที่ <laughs> เห็นไหมลูกนั่นคนชั่วกลายเป็นเรียกว่ากาดำกลายเป็นกาขาวนั่นเรียกว่าคนชั่วถูกยกย่องสรรเสริญ คนชั่วมากขึ้นมากขึ้นถูกยกย่องสรรเสริญ แล้วก็ชนิดที่บอกว่าเทิดทูนกัน ให้เป็นยุคศรีวิไล ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ประชาธิปไตยแบบไหนพิจารณาเอานะอันนี้ไม่ก็ไปก้าวก่ายเขาจะเอาอย่างนี้เขาจะเอาอย่างนั้นต่างคนต่างความคิดไปแต่พระเรานี่สิไปยุ่งเหยิงวุ่นวาย ประชาธิปไตยแบบไหนเรื่องของทางโลกเขาสิอย่าไปยุ่งเขาทำไม ใช่ไหมเนี่ยเราก็อยู่ไปนี่ปฏิบัติธรรมไปที่รักษาพุทธศาสนาไปที่ เมื่อประเทศชาติมันล่มจมเราก็ตายไปด้วยกับครับก็สิ้นเรื่องที่เราจะได้มีบุญมีกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนี่มันวิกฤตของประเทศชาติก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะโดนปรมาณูใหญ่หรือว่า เรียกว่าอะไรล่ะหรือว่าไอ้พวกเขาเรียกว่า เอาขีปนาวุธที่ยิ่งใหญ่ซัดประเทศไทยไหมพิจารณาเอานะลูกนะ นั่นแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพียรพยายามเพื่อเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำกุศลให้มากดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยล่มจม เพราะว่าอีกในหนึ่งว่าคนชั่วจะตายหมดเหลือไว้แต่คนดีฟังหูไว้หูนะลูกนะ ลูกจะเป็นคนดีไหม เป็นคนดีไหมรู้จักบุญรู้จักบาปไหมถ้ารู้จักบุญรู้จักบาปก็เอาที่เร่งความเพียรก็ที่เดินจงกรมนั่งภาวนาก็ที่เกิดปรมาณูหรือว่าเกิดพวก อาวุธที่ร้ายแรงกว่าปรมาณูเข้ามาซัดพวกเรานี่มันจะตายไปหมดทั้งประเทศนี่ที่เขากำลังจะฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้นี่เราก็จะได้ไปคติที่ดีไม่ใช่อะไรหรอกอย่าไปยุ่งกับเขาที่เราเป็นพระเป็นสมณะเป็นผู้ที่ หวังบุญหวังกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้หวังบาปกุศลก็เรื่องของทางโลกเขาที่ อันนี้ว่าคนชั่วจะตายหมดเหลือไว้แต่คนดี เราก็นึกตึกตองดูก็ วกไปจนถึงว่ากินถิ่นกาขาวแล้วก็ยุคศรีวิไล หรือว่าคนดีจะตายหมดเหลือไว้แต่คนชั่ว ลูกพิจารณาดูนะลูกนะถ้าเกิดว่ามันกลับกันล่ะเราจะว่ายังไงล่ะคนดีตายหมดเหลือไว้แต่คนชั่วและคนชั่วกลุ่มนั้น ก็จะฆ่ากันตายในช่วง7 วัน นี่ ทั่วโลกนะลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีที่ต่ำที่สูงเพราะไม่มีความเคารพเทิดทูนกันแล้ว มันก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีศาสนาเลยเมื่อไม่มีศาสนามันก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน นี่แหละเมื่อเขาฆ่าคนดีตายหมดก็จะเหลือคนชั่วอยู่กลุ่มหนึ่ง คนชั่วกลุ่มนั้นก็ฆ่ากันอีกตอนนี้นะ เมื่อฆ่ากันหมดแต่ว่าคนดีอีกกลุ่มหนึ่งย่อมมีอยู่นะลูกนะ คนดีจริงๆหลบๆซ่อนๆไม่ไปไหน ไม่ไปยุ่งเหยิงกับทางโลกเขา เราเป็นกลุ่มดีกลุ่มคนดีกลุ่มนั้นได้ไหมลูก กลุ่มดีที่จะสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไป เนี่ยเราเป็นคนดีกลุ่มนั้นได้ไหม พ่อนึกถึงของพ่อไงเราเป็นคนดีกลุ่มนั้นที่จะสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปมีศีลมีธรรมต่อไปได้ไหม มันถึงยุคของมันนะลูกนะนี่เดี๋ยวพ่อแม่ครูท่านเทศเอาไว้ท่านพยากรณ์ไว้เราก็ฟังเอ้าเราไม่ได้เชื่อนะเพราะว่าพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาพยากรณ์ ไม่ได้พวกเขาเรียกว่าเป็นหมอดูหมอเดา พระพุทธเจ้าตรัสให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเนี่ย เราก็ลงตรงนั้นก็เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเราก็ฟังสมเหตุสมผลไงเราเตรียมตัวดีกว่ามั้ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลุกฮือกันได้ยินว่านะ นี่เราก็ไม่ได้ก็ไปสนใจกับเขาหรอกได้ยินว่า ลุกฮือกันที่จะฆ่ากันแล้วไง ทีนี้เราเตรียมพร้อมดีกว่าเพราะว่า ภาวนาให้หนักเอาบุญให้หนัก ถ้าเผื่อว่าถ้าเกิดมันระเบิด ตูมสักลูกหรือสองลูกในประเทศแต่เราก็หนึ่งในจำนวนนั้นที่ตายล่ะเราจะไม่ได้บุญได้กุศลในเป็นหน่วยนะลูกนะ เนี่ยนี่แหละที่พ่อแปลมานะแล้วก็ฟังกันด้วยนะลูกนะฟังกันแล้วก็นิพพิจารณาไตร่ตรองด้วยเพราะว่าพ่อแปลคำว่าถิ่นกาขาว เป็นเหมือนที่พ่อพูดไหม คนดี กับเป็นคนชั่ว ถูกตำหนิตีเตียน อันนี้เอาใครเป็นเครื่องวัดหลวงปู่เอาหลวงปู่เป็นเครื่องวัด เราดีมาตั้งแต่เป็นเด็ก ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนจนเป็นหนุ่ม ชอบทำบุญสุนทาน จนบรรพชามา ศีลสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพันๆข้อ ข้อวัดปฏิบัติไม่มีคำว่าด่างพร้อย กับถูกตำหนิติเตียนจากครูบาอาจารย์หมู่คณะ และอุบาสกอุบาสิกา ลูกลองนึกถึงตองดูนะ พระเลว ทั้งเมาพญานาค ทั้งสารพัดที่จะเป็น โทรศัพท์นี่แนบหูเล่นลิงเล่นได้กับสีกรมสีกานัดกันไปโน่นไปนี่ ก็เป็นผู้ถูก เป็นผู้ที่ดูแล พุทธศาสนา เห็นไหมมาหาเรานั่น เจ้าคณะอะไรมาบ้าง เมาแอมา เหล้าเหม็นหึงมา ตำหนิติเตียนเราอีกต่างหาก โอ้นี่เหลือถิ่นกาขาว พระชั่วกับได้ดี พระดีกับอยู่ยาก คนชั่วกับได้ดีคนดีกับอยู่ยาก นั่นน่ะถิ่นกาขาวลูกนั่น เพราะว่าคนดีนี่มีน้อยนั่นเห็นไหมล่ะคนชั่วมันมีมาก นั่นมีหน้ามีตาในสังคม พระชั่วก็มีหน้ามีตาในสังคมผู้ดียกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะนี่พูดเพียงได้ยินครูบาอาจารย์พูดท่าน ได้พูดเอาไว้ว่าถิ่นกาขาวถิ่นกาขาว เราก็เลยมาพิจารณาไตร่ตรองตอนแรกเราก็ไม่ได้ไปเข้าใจสิ่งนั้นหรอกแต่พอเราถูกครูบาอาจารย์หมู่คณะเลวาสุสิกามาตีเตียนเราจึงทราบไงอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ คนชั่วกลับได้ดี คนดีถูกตำหนิตีเตียน หาเรื่องถูกหาเรื่องหาราวตลอดพระดี กับถูกหาเรื่องถูกตำหนิตีเตียนจากครูบาอาจารย์พระชั่วกับอยู่ได้สบาย พวกชอบเลียนี่อยู่ได้สบาย เลียแข้งเลียขาอุบาสกอุบาสิกาไม่ใช่ว่าเลียแข้งเลียขาครูบาอาจารย์ธรรมดาลูกนะเลียแข้งเลียขา อุบาสกอุบาสิกาด้วย หลวงปู่จึงใช้คำพูดที่ว่ามันแสบๆหน่อยที่บอกว่าพระเหลืองห่มหมานั่นแหละ คือเราเห็นมาหมดนี่ ถ้าไม่ถูกกับตัวเรานี่เราก็ไม่พูดนะ ได้ยินได้ฟังเฉยๆนี่เราก็ไม่พูดนะนี่มันเป็นถูกกับตัวเรา นะเรานี่ไม่มีอะไรที่ว่าผิดเพี้ยนเลยก็ยังถูกตำหนิติเตียนถูกหาเรื่องจากครูบาอาจารย์ แล้วผู้ที่มาตรวจสอบเราล่ะผู้ที่มาหาเรื่องเราล่ะ มีอะไรดีขึ้นมาไหม นั่นเห็นไหมล่ะมีแต่โกโลโกโสนั่นผู้ดียกไว้นะ โอ้มันน่าเกลียดมันใช่เลยหรอกเราเห็นพระ เห็นเขาด่าพระที่ เข้าไปยุ่งกับทางโลกเขานั่นแหละ เดินขบวนกับเขาเขาก็เลยด่าพระว่าไอ้หัวโล้นมายุ่งทำไม มันก็เลยกระเทือนใจกลับมาหาเรา วันนั้นเราก็ไปทำมันนั่น ไปทำไอ้ ไปกับลูกศิษย์ไปนั่งอยู่ที่ร้านค้าร้านหนึ่ง กำลังทำเขากำลังทำไอ้นั่นอยู่นั่นไปทำพวกรถแต่งรถอยู่ เขาก็เดินมาหาเรา ไอ้หัวโล้นๆนี่ไปยุ่งอะไรกับเขานะไอ้เราไม่รู้เรื่องดิ อะไรวะเขาก็ฟังอยู่เขาก็ไม่ได้มีว่า จิตใจที่ฟุ้งซ่านว่าไปลังจงเกลียดจงชังเขา หัวโล้นๆไปยุ่งอะไรกับทางการบ้านการเมืองเขา ทำไมจึงไม่อยู่สงบเสงี่ยม เป็นพระเป็นสมณะ ไปยุ่งอะไร เขาก็พูดแค่นี้แหละแต่มันก็เทือนใจเราไงมันก็พูดต่อหน้าเรานี่แหละ เขาก็พูดใส่เรานี่แหละเราก็นั่งอยู่พอดีนะมันก็เลยกระเทือนใจเรานั่นแหละ เนี่ยแล้วทำไมจึงไม่ไปดูแลกันไม่ไปตำหนิตีเตียนกันไม่ไปตักเตือนกันล่ะ มันน่าเกลียดไหมล่ะมันไม่ใช่วิสัยของพระของสมณะ เอ้าหลวงปู่ยอมให้ครูบาอาจารย์ตำหนิตีเตียน ยอมให้ครูบาอาจารย์ด่ายอมให้หมู่คณะด่า ยอมให้อุบาสกอุบาสิกาด่า เราจะเอาธรรมวินัยนี่เราออก นั่น เราจะไม่เป็นพระเลวๆซ้ำๆเหมือนหมู่ ถึงความเลวทรามจะเป็นพวกกาขาวก็ตาม เราจะยอมตายกับพ่อเราแม้นหมู่คณะจะบอกว่าเราเป็นกาดำก็ตาม นั่นครูบาอาจารย์จะบอกว่าเราเป็นกาดำก็ตาม เราไม่แคร์สิ่งนั้น แล้วแต่ในเรื่องของใครเรื่องของมัน เราไปนั่งเฉยๆก็ตามปฏิปทาเราเนี่ยเราก็ไปกับลูกศิษย์ เราก็ถูกเขาตำหนิอีกเราต่างหาก โดยที่เราไม่รู้เรื่อง อ๋อพระ ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ยากเหรอ เอ้ายากก็ยากเราจะอยู่จนถึงวันเราตายนั่นแหละ แม้เราจะตายวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เราก็ภาคภูมิใจที่เป็นลูกที่ดี ลูกของพ่อยาช้างเผือก โอ้ลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะเห็นไหมล่ะ อยู่กันสองต่อสองกับแม่ชีกินเหล้าเมาทุกวัน ก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้มีระดับยศถาบรรดาศักดิ์เอากฐินผ้าป่ามาให้ ไอ้เราเลยผิดอะไรแหละมันต้องมีทั้งนั้นเลยอ่ะ มันก็สมควรที่จะสู้ไหมล่ะ นั่น หรือว่า จะมีแต่ชนิดที่บอกว่าพอๆกันพอๆกันเอาแล้วไม่เข้าไปก้าวก่ายลูกนะเพื่อลูกหลานฟัง อยากเห็นพระดี ยังไม่เห็น อยากเห็นวาสปุสิกาดีเลิศประเสริฐก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน มีแต่มาตำหนิเราตำหนิเราตำหนิเราพอธรรมะออกก็ตำหนิแล้ว ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะระลึกเห็นว่าถิ่นกาขาวยุคศรีวิไล ที่แท้ พระที่ ทุศีล เป็นกาขาว เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองมียศถาบรรดาศักดิ์ พระที่มีศีลธรรม ก็เปรียบเสมือนกาดำ <laughs> คนดี ก็เปรียบเสมือนกาดำ คนชั่วเปรียบเสมือนกาขาวมีหน้ามีตาในสังคม ในบ้านในเมือง ทุกพิจารณาดูนะ เห็นไหมล่ะเรามาอยู่นี่กี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วนี่เห็นไหมล่ะ เห็นผู้นำพอพูดกันได้ไหม พอมีสติกำลังปัญญาไหมล่ะ ดังที่เห็นน่ะ คนดีมันก็อยู่ยากที่ หาเรื่องหาราวเขาน่ะเขาก็อยู่ยากที่คนดีนั่นจะว่าไงล่ะอันนี้พูดให้ฟังทั่วโลกก็ฟังด้วย คำว่าถิ่นกาขาวนี่น่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ คนดีเป็นกาดำ นะ คนชั่วเป็นกาขาว คือถูกยกย่องสรรเสริญไง คนดีกับถูกตำหนิติเตียนถูกใส่ร้ายป้ายสีคำว่าใส่ร้ายป้ายสีก็คือเอาสีดำมาทาให้ก็เลยเป็นกาดำ พวก ป้ายพวกไอ้กาดำก็กลายเป็นกาขาวแล้วถูกยกย่องสรรเสริญว่าเลิศว่าประเสริฐว่าผู้มีสติกำลังปัญญาก็ว่ากันไปในทางโลกเขานั่นแหละ อันนี้ถ้าเราไม่ถูกเขาตำหนิเราเราก็ไม่พูดนะ เราก็ไปกับลูกกับเรานี่แหละ หัวเรื่องรถนี่ไปยุ่งอะไรกับการเมืองเขาว่า แต่เขาก็ ไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ อะไรล่ะไปยุ่งเหยิงกับทางโลกเขาใช่ไหมล่ะไม่เขาพูดให้เราแล้วก็เฉย เราก็นั่งฟัง อยากรวยไหมมันว่าถ้าใครอยากรวยเนี่ยมาบวชที่ไม่อดไม่อยากว่าไปแล้วเราก็ฟัง ด้วยความเคารพ เราก็ไม่แสดงอากัปกิริยาว่าโกรธว่าเกลียดเขา แต่เราก็จำคำนี้ไว้ ดูต้องเข้าใจด้วยนะว่า พระอีกส่วนเดียวแค่นั้นเอง ใช่ไหมล่ะ ไปหลงทางโลก ไปยุ่งเหยิงกับทางโลกในการเมืองเขานั่นน่ะ เราไม่รู้เรื่องเราไม่เคยได้สนใจกับสิ่งนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เราบรรพชามาเลย เราก็อยู่ป่าตลอดเป็น14 ปีมาอยู่นี่เราก็มีอะไรล่ะ เราไปยุ่งเหยิงอะไรกับการเมืองเขาหรือ ไม่มี ก็เรื่องของเขาที่เป็นเรื่องของทางโลกเขาไม่ใช่เรื่องของเรานี่เรื่องของเราก็คือเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อรักษาพระสัทธรรมหลักธรรมหลักวินัยมันเป็นหน้าที่ของพระไม่ใช่พระไปเป็นเปรตเป็นผีอย่างนั้น ช่วงบุญบั้งไฟก็แบกบั้งไฟกันหิ้วหิ้วก็มีแต่พระทั้งนั้นเขียนไว้ในรถด้วยว่าพระครูชั้นนั้นชั้นนี้ เหมือนกับทำลายศาสนาแต่กลับถูกยกย่อง มียศถาบรรดาศักดิ์ บาสกปฏิกาก็เจ้ซองสรรเสริญ จริงเมื่อหลวงปู่พูดไหม กาขาวก็เป็นกาดำหมายถึงพูดถึงว่าถิ่นกาขาวไงถิ่นกาขาวผู้ที่เป็นคนดีถูกตำหนิติเตียนให้เป็นคนชั่ว ผู้ที่เป็นพระดีถูกตำหนิติเตียนให้เป็นพระชั่ว ผู้ที่เป็นพระชั่วถูกยกย่องสรรเสริญว่าเป็นพระดีพระเลิศพระประเสริฐโยมดีไอ้โยมชั่วชั่วก็ถูกยกย่องสรรเสริญว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาดีเลิศประเสริฐนี่มันกลับกันนี่นะตอนแรกเราก็นึกว่าอ๋อ คนชั่วจะกลายเป็นคนดีหมดใช่ไหมล่ะก็เพราะว่าถิ่นกาขาวถิ่นกาขาว นึกว่าพวกกาดำคนดีก็ไอ้คนไม่ดีกลายเป็นคนดีหมด นึกถึงตองดูตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ได้ยินครูบาอาจารย์พูดคำนี้พอมาถึงจริงๆออกสงเคราะห์โลกจริงๆมันไม่ใช่มันกลับกันที่ลูก <laughs> จริงเหมือนหลวงปู่พูดไหมพี่นาเอานะลูกนะโอ้คนชั่วถูกยกย่องสรรเสริญในสังคม ว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐคนดีถูกตำหนิตีเตียนหาเรื่องหาราวต่างๆถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาล นี่ คนอยู่ในคุกทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้หมอนี่เห็นไหมล่ะ โอ้น่าสงสารนะลูกนั่น น่าสงสารไปหากรีดยางรับจ้าง ไปหาเงินรับจ้าง มีใบมาฟ้องล้มละลาย ว่าเป็นหนี้ เป็นหนี้ เขาเลยฟ้องล้มละลาย ให้ไปขึ้นศาลแล้วก็เข้าคุก เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ล่ะ79 ล้าน ใช่ไหม ฮะ98 ล้าน นั่น97 ล้านใช่ไหม ไปกรีดยางรับจ้าง เงินฝากก็ไม่มี มันเป็นได้ยังไงอ่ะ นั่น นั่นแหละพวกเราที่เป็นอย่างนั้นนะ น่าจะได้ยินข่าวว่าจู่ๆมีคนเอาเงินเข้าธนาคารให้สัก97 ล้านนี้มันก็ยังดีหน่อยนะใช่ไหมล่ะ นายนั่นนายนี่นางกอนางขอนางงอเอาเงินเข้าให้ อันนี้ที่ไหนล่ะไปหากรีดยางรับจ้างอยู่ โหเป็นหนี้เขาอยู่ตั้งขนาดนั้นเจ้าเงินไหนไปใช้เขาล่ะ ไปหาตำรวจตำรวจก็บอกให้ไปโน่นไปหาโน่นก็บอกให้ไปโน่น มันจะเป็นจะตายได้ลูกนั่นแกก็กินไม่ได้นอนไม่หลับที่เห็นไหมน่ะน่าสงสารมากก็ว่าเป็นกรรมนั่นแหละเอาเลิกลูกเอาไปไป